สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ รถคิตันรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชม เราก็ได้มาแล้วก็มาปั้มอยู่หลายวันแล้วครับ ก็ มากพอสมควรครับ <laughs> ผมว่ามาปั้มนี่เกือบเดือนได้ครับเพราะว่ากว่าจะสมบูรณ์ได้ครับ วันนี้เราก็ได้หน้ากากใหม่มาครับวันนี้ก็ จะมาดูเรื่องนี้นะครับ ไฟเขา มันสูงเกินไปครับมันปรับไม่ได้นี่น็อตปรับตัวนี้มันหายไปครับ เราจะแกะมาดูว่า เราจะเปลี่ยนตัวปรับ ไฟสูงไฟต่ำได้ไหมครับนี่มันมีน็อตตรงนี้ครับไม่รู้ว่าจะขันเข้าหรือขันออกครับเดี๋ยวดูกันครับว่า เขาจะปรับอย่างไรนะครับคุณผู้ชมมาผมดูแล้ว ก็ ไม่รู้จะปรับยังไงครับเดี๋ยวผมแกะดูก่อนนะครับท่านผู้ชม ว่าหน้าตาเขาเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูกันเลยครับเราจะแกะแล้ว เดี๋ยวผมขอแกะครับเข้าไปในด้านในเนี่ยครับ เดี๋ยวผมแกะออกมาก่อนนะครับ อ๋อ โห แกะยากครับ รูน็อตอยู่ด้านในนู่นนะครับ ดูว่าหน้า จะมีน็อตกี่ตัวครับ สั้นนะครับผมว่าขอยาวๆหน่อยครับ ขอยาวๆหน่อยครับนี่ครับ ได้ไหมนะครับ ใหญ่ไปหรือเปล่า ไหวหน่อยครับ <laughs> อย่างนี้ไหวหน่อยครับยาวๆอย่างนี้ใช้ได้ โอ้โห น็อตยาวมาก <laughs> น็อตยาวมาก เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาปรับอย่างไรนะครับผมมาดูกันครับ มันมีสปริงตรงนี้เนาะ ผมต้องหา อะไรมาเล่น เขาปรับอย่างไรเอ่ย น่าจะถอดได้นะครับถอดได้ก็ดีเนาะ ผมจะได้ลงไปปรับข้างล่างนะ ถอดยังไงเอ่ย อย่าหลงทางนะ ถอดดูครับ ถ้าไม่ถอดลงทำข้างล่างนะลำบากครับทำแบบนี้นะครับ ลองถอดดูครับ ไม่ใช่หรอกครับเพราะว่า โอ้อันสายนี่ สายนี้ ต้อง มันมีสายคนละสีครับนี่ครับสีเขียว สายสีเขียว ไม่ลืมสายสีเขียว แค่ตัวนี้มันสอดเข้าตรงนี้ ความจริงอันนี้มันน่าจะแดงเนาะให้แดงให้เรารู้บ้างเนาะไม่รู้เลยนะเนี่ย อันนี้ค่อยชั่วนี้รู้เรื่องครับอันนี้ตามนั้น แน่นปึ๊ก ตัวนี้มันรู้แล้วครับตัวนี้รู้แล้ว อันนี้ก็อ๋อดำขาวเข้าตรงนี้อ๋อโอเค ดำขาวเข้าตรงนี้แล้วก็ อันนี้ก็จำยังไงนี่ตัวนี้แดงเข้าตรงนี้ ดำขาวจะหลงทางนะลงดำขาวดำขาว อ๋อดำขาวอยู่ตรงนี้โอเคดำขาวเข้าตรงนี้โอเค ดำขาวเข้าตรงนี้ ดำขาวเข้าตรงนี้ไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นสายเมนว่างั้นเถอะเนาะ สายเมนเอาจำเอา ดำขาวเข้าตรงนี้เข้าใจแล้ว ตรงนี้เป็นสายเมนใหญ่ อันนี้จะเป็นดิน อันนี้คือสายไฟเอาจำละ ไฟเข้าตรงนี้ ไฟเข้าตรงนี้ อันนี้เข้าตรงนี้โอเค โอ้โหนี่ครับเวลาดึงปุ๊บอย่างนี้ครับ โอ้โหแน่นมากครับ อ่ะ ค่อยว่ากัน เดี๋ยวผูกก่อนครับ เพราะว่ามันหายไป น็อตมันหาย น็อตมันหายคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอ แต่งน็อตตัวนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะสอดใส่เข้าใหม่ครับ คุณผู้ชมเราได้สปริงมาแล้วครับ <laughs> โชคดีครับ <laughs> ได้สปริงแล้วก็ได้น็อตยาวแบบนี้ครับ มี แบบนี้ครับเกลียวละเอียด โชคดีครับที่เรา ซื้อ อะไรมาตุนไว้ครับ เลยไม่ต้องเสียเวลาเยอะครับ นี่เราก็จะ เสียบ สายไฟที่เรา ออกเมื่อสักครู่นี่ครับ มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาว่าทำไมไม่ ถ่ายทำให้ใกล้ๆมันทำคนเดียว มันทำไม่ได้คุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองซูมนะครับนี่ผมตั้งเอาขาตั้งนะครับจะลองซูมนะลองซูมนะ เท่าไหร่ครับ ผมซูมแล้วครับคุณผู้ชม ได้ไหมครับ เจ้านี้สายตัวนี้เราจำแล้วครับ เสียบเข้าตรงนี้เนาะ มันต้อง ใช้ตัวนี้ครับเสียบเข้าไป เสียบตัวนี้ก่อนครับเพราะเดี๋ยวมันตกครับ เอา ก็ เสียบเข้าตัวนี้ เอาได้ ถ้าตัวนี้ก็ ใส่เข้าตัวนี้ ตัวนี้เป็น ตัวนี้น่าจะเป็นสายไฟครับ นี่สายไฟ อันนี้ก็คือต้องเข้าสีแดงตัวนี้ นี่ไฟเลี้ยวครับ ก่อนจะใส่เราก็ต้องลองก่อนครับคุณผู้ชม อ้าว เอาใส่กุญแจเข้าไป แล้วก็ลองไฟดูครับ ลองเปิดไฟเลี้ยวครับ ให้ได้ให้ได้ ผ่านครับผ่าน สำเร็จครับสำเร็จ เห็นแล้วเราจะประกอบ ตัวนี้เข้าไปครับ ซูมอย่างนี้เข้าท่าหน่อย <laughs> โอ้ เอาปิดไฟปิดไฟ เดี๋ยวเราจะทดลองเปิดไฟหน้านะครับ ปิดไฟก่อนครับ น็อตยาวมากครับนี่ครับ โอ้ยเข้าหรือเปล่า โอ้ไม่เข้าไม่เข้า อ่ะได้ละ มันต้องใช้สายตามอง <laughs> ด้านในครับอย่างนั้นไม่เข้าครับ โอ้ ไปเหมือนเด็กเล่นแล้ว <laughs> อ้าว นาน แหมผู้ชม เหมือนกันเรามาเล่นกันเลยครับ อึ๊บโอ้โห ไม่เข้าครับไม่เข้า อ่ะไม่เข้าไม่เข้า อ่ะไหวไหม ไหวไหมไหวไหม เออไหวหน่อยครับน็อตเบอร์8เออ เข้าหรือเปล่าครับ เช็คดูครับ ติดเลยเอ่ยโอ้มันติดสายครับเดี๋ยวก่อนมันติดสายเจ้าตัวนี้อยู่ครับ แหม นั่น มันติดสายอะไรนะ นั่น บีบเข้าครับคุณผู้ชม น่าจะได้แล้ว <laughs> ยากเหมือนกันครับ เอา ทีนี้เราก็จะมาปรับตรงนี้ครับเพื่อ ว่าได้ไฟมันขึ้นลงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องดูเนาะ รู้สึกว่าถ้าปรับเข้าเนี่ยนะครับผู้ชม ถ้าปรับเข้ามันเหมือนว่าเราจะ ถ้าปรับเข้าเหมือนจะทำให้ไฟสูงนะครับถ้าปรับ ออกมาซ้ายมือ มันเหมือนจะทำให้ไฟมันต่ำลงนะครับคุณผู้ชม แต่เราไม่สามารถลองได้ต้องไปกลางคืนเลยแหละครับ <laughs> ตอนนี้เราก็มองสายตาครับ น่าจะได้แล้วเนาะ เดี๋ยวรอกลางคืนครับเราเล่นนะครับเพราะตอนนี้มันมองไม่ออกแล้วครับ มันเลยกัดคำคันมาก ตอนนี้มองไม่ชัดเจนเดี๋ยวค่อยว่าตอน กลางคืนนะครับ ค่อยว่ากัน หมุนเข้าแหงน
เหรอ สปริง
หมุน
ฮดนี่แขวนนี่
หมุน หมุนหมุน
สปริงฮดนี่แหงน
สปริงฮดแหงน
อืม
หมุนคลายคว่ำ
เออ
แต่ตอนนี้เขาก็ร้องมาได้เพราะเขาบ่หันแสงไฟ
บ่ก็แหงนก่อน
แยงมันแต่
หัน
แยงหันมันคว่ำลง
เอออันเอาคายนี่ลงก่อน
ขายลง
เอออันก็แสดงว่าคายต่ำ
ขายต่ำ
อืม
บึดจะลองเอาไอ้นี่
ขายเข้านี่สูง
แล้วตอนนี้มันมีน็อตละไอ้นี่บึดเขาบึดเล่นตัวนี้เอาไอ้นี่
อืม อืม
นี่ก็ถือว่าน่าจะปรับได้ละนะตอนนี้นะ
นอนระเบิดจนมันก็
ฮะ
มีต่างเล่นยาว เอาจนคาย
ประจนน็อต
จนสปริงสุดได้
น็อตเล่นได้ตอนนั้นเล่นได้ถือว่าโชคดีไปมีตัวเล่นได้ ผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าเหมือนเดิมครับเดี๋ยวรอกลางคืนก่อนครับ ค่อยมาปรับจูนกัน <laughs> แต่วันนี้มองไม่เห็นผมเห็นแล้วว่า จานด้านในมันขยับลงครับเวลาหมุนออกงี้นะ ถ้าหมุนน็อตเข้ามันขยับขึ้น จากข้างมันจานข้างบนมันในข้างในนะครับผู้ชม ทีนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจบ่ายๆครับ